ในเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างค่ะคุณผู้ชมที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตอนนี้เขาบอกว่าผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ต้องมีมาตรการในการลดคน หรือบางที่ก็มีการหยุดการจ้างงานชั่วคราวไปเลยนะคะ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ขณะเดียวกันก็บอกว่าหากสถานการณ์คลี่คลายดีขึ้น ก็จะกลับมาเปิดตัวอีกครั้งตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
ตัวเมืองปายที่เงียบเหงา สถานที่ท่องเที่ยว จุดเช็คอินต่างๆ ร้างผู้คน ร้านค้าและที่พักบางแห่งต้องปิดตัวลง หลังจากไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เดิมนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ เมื่อไม่สามารถเดินทางข้ามประเทศได้สะดวกเหมือนก่อน นักท่องเที่ยวกลุ่มหลักจึงหายไป ขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยก็ยังมีความรุนแรงส่งผลให้การท่องเที่ยวในประเทศก็ซบเซาเช่นกัน ธุรกิจท่องเที่ยวในอำเภอปายได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โรงแรมรีสอร์ทและที่พักต่างๆที่มีอยู่รวมกันกว่า 3,500 ห้อง ต้องปิดไปประมาณเกือบ95% ขณะที่มาตรการช่วยเหลือของทางภาครัฐยังติดบางข้อกำหนดที่ทำให้ผู้ประกอบการไม่เข้าเงื่อนไขการช่วยเหลือ
จริงๆแล้วผู้ประกอบการที่เป็นรายใหญ่เนี่ยก็คือว่า ไม่สามารถที่จะขอให้ช่วยภาครัฐในเรื่องของการจ้างงานให้พนักงานอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่าเราไม่ได้สั่งปิดพอสั่งปิดเนี่ยก็จะมีเงินช่วยจากภาครัฐ 50% อะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนนี้ก็ผู้ประกอบการเองก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง ซะส่วนใหญ่ครับ
ผลกระทบต่อพนักงานและลูกจ้างนับพันคน ต้องกลับภูมิลำเนา หันไปทำอาชีพอื่นเลี้ยงตัว เพราะนายจ้างไม่มีรายได้หมุนเวียนสำหรับการจ้างงาน มีเพียงผู้ประกอบการที่พักรายใหญ่บางแห่งเท่านั้นที่ยังเปิดให้บริการ แต่ลดจำนวนพนักงาน หรือใช้วิธีหยุดการจ้างชั่วคราว รอสถานการณ์คลี่คลาย
จริงๆแล้วมันก็มีบางแห่งพนักงานที่เป็นไม่ใช่พนักงานประจำเนี่ยเขาก็ให้หยุดไปแต่พนักงานที่เป็นพนักงานประจำเนี่ยก็ยังเลี้ยงพนักงานอยู่เพื่อให้มีการจ้างงานแต่ก็ถ้าเป็นอีกสักระยะหนึ่งก็คงจะลำบากคือก็ต้อง ปลดหรือให้เลิกจ้างไปก่อนแล้วก็ถ้าเกิดสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยก็คงกลับเข้ามาทำงานปกติครับ
ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักในอำเภอปายยังคงมั่นใจว่าหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย ด้วยเสน่ห์ของสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติ รวมถึงร้านค้าและที่พักที่มีสไตล์โดดเด่นเฉพาะตัว จะเป็นแรงดึงดูดให้นักท่องเที่ยวหวนกลับมา ขณะเดียวกันได้เตรียมความพร้อมมาตรการป้องกันโควิด -19 ด้วยมาตรฐานชา ที่จะผนวกกับการรณรงค์และจัดหาวัคซีนให้กับภาคธุรกิจและประชาชนได้รับอย่างทั่วถึงจนเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ สร้างสถานที่ท่องเที่ยวที่ปลอดภัย เป็นจุดหมายปลายทางที่ให้ทุกคนได้คิดถึง เมื่อต้องการท่องเที่ยวหรือพักผ่อน ทรงเกียรติศักดิ์ชัยศิลป์ สุพัฒน์ เลากมล NBT เชียงใหม่ รายงาน